มื้อนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงสามสิบ อ่ะ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งฟักทองครับ ซึ่งว่าที่เฮาคัดไว้แต่ก่อนเพิ่น ยอดเพิ่นจะเดินมาทางนี้ครับนี่ เดินมาทางนี้เดี๋ยวเฮาจะคัด ให้เพิ่นเลื่อยไปอีกครับ ถ้าว่าเพิ่นเลื่อยไปฮอดไกลเติบเฮาก็สิงอกลับขึ้นมาคือเก่าครับงอกลับขึ้นมาหาหม่องเก่าอีก เพราะว่าเครือเพิ่นจะบ่ได้ไปไกลครับพี่น้อง ไม่เสียบไป ครับเขาจะเอาเครือไปนี่ครับ ยอดเพิ่นกำลังแท่งมาก ยอดเพิ่นกำลังแท่งมาก นี่ครับยอดเพิ่นจะออกมาตรงนี้ครับนี่ จะเลื่อยไปเลื่อยไปแล้วเขาก็จะเอากลับขึ้นมาครับพี่น้อง ยอดสวยๆครับ นี่ครับตอนสายๆมาจักหน่อยเพิ่นก็จะหุบลงครับนี่ ซึ่งมื้อเช้านี่เพิ่นกับบาน อ่าก็มีแมลงมาตอมแล้วครับพี่น้อง ออกมากับจอดอกละจอหมากครับ หมากน้อยอยู่ หมากน้อยอยู่บ่ทันใหญ่ ตอนนี้เขาก็เดินมาแล้วครับเดินมาจากป่าฟักทองเขา จะพาพี่น้องไปเบิ่งสวนถั่วครับผม สวนถั่ว ก็ออก แตกยอดยาวนะครับถั่วก็ได้ครับ อยู่ข้างบ้าน นี่ก็เป็นบ้านพักคนไทยนะครับบ้านพักคนงาน อ่าเป็นบ้านพักคนงานกันหนาวได้ ข้างในจะมีแอร์ครับเปิดแอร์อยู่ แต่ว่าช่วงกลางวันบ่ใครอยู่ห้องนะครับจะไปอยู่เฮาถ้าส่วนหลาย ช่วงตอนกลางวันก็ลงทำงานเนาะบ่ได้อยู่ห้อง ห้องก็บ่สำคัญปานใดครับ สำคัญแต่ช่วงเวลา ก็ได้มาอยู่ห้องแต่ช่วงยามมื้อคืนครับ <laughs> กลางเว้นบ่ได้อยู่บ้านนะครับกลางเว้นออกบินออก หาอยู่หากินหาทำงานครับ ไปเบิ่งทั่วกันครับว่าสีงามส่ำใดครับมื้อนี้ จะมีถั่วมีมะเขือมีแมงลัก สะระแหน่มีพริกครับเฮาปลูกไว้กินครับ ไปเบิ่งว่ามันจะงามปานใดพี่น้อง ที่เขาโดนแดด เขียวแล้วครับนี่สังเคราะห์แสงได้ดี มื้อนี้มีแดดสังเคราะห์แสงได้ดี งามครับเขา นี่ครับมะเขือเรา มะเขืองามนะครับโอ้ขึ้นพุ่มใหญ่ละ ออกดอกลายอยู่ โอ้ไม่เป็นจะเลียดตนแท้ฝัก ใบเพิ่นจะเหี่ยวแบบนี้ครับช่วงที่บ่ายๆโมงครับนี่ แต่ว่าฝนบ่ตกจากเทื่อพี่น้อง จะเลียดตน จะเลียดตนฝักเฮา ต่อน้ำมารถแบบใดน้อเนาะน้ำ ทั่ว ทั่วเฮาขึ้นข้างสูงแล้วครับพุ่น มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่ะขึ้นข้าง พร้อมแล้วก็จ่อดอกพร้อม ตอนนี้บ่ทันได้เอาออกอยู่นี่ครับนี่นี่พันกันอยู่นี่นี่ เฮาจะบ่ให้พันกันเนาะครับเฮาจะเอาออกครับ เมื่อวานก็มาแต่งอยู่นะเมื่อวานนี่ เมื่อวานมันก็มาแต่ง เอาออกจากกันอยู่ มื้อนี้เพิ่นก็พันกันอีกคือเก่า ออกซ่อมดอกแล้วพี่น้อง สิได้ตำอยู่ ซ่อมดอกเพิ่น เอาเบิ่งเหมือนออกบ่ทันยาวดอก หลายอยู่ดอก ดอกดกอยู่ครับดอก ออกดอกดกอยู่ อากาศร้อนแห้งเนาะเพิ่นก็เหี่ยว นี่ผักแมงลัก เฮาบ่ทันมีแนวกินกลับเนาะครับเลยบ่ทันได้เก็บไป เก็บไปจักหน่อยบ่โอ้ยังอยู่อยู่ห้องยังอยู่ นี่ก็พริกครับ ขึ้นใกล้จะเต็มข้างแล้วนี่พุ่นขึ้นไปพุ่น นั่นก็เต็มข้างแล้วพี่น้อง สิได้กินอยู่แล้วครับ สิได้กินอยู่ เราจะมาเบิ่งการเจริญเติบโตทุกวันครับมาเบิ่งทุกวันครับเพราะว่าเราจะบ่ให้ยอดเพิ่น พันกันเนาะครับเพิ่นขึ้นสูงแล้วเพิ่นก็ไปนำกันอัดลาดเลย เกี่ยวพันกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็สาวหนองคายพาเลาะ ก็มาอัปเดตสวนฟักทองแล้วก็ ถั่วฝักยาวแมงลักแล้วก็มะเขือให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าแต่ละมือแต่ละเว้นใหญ่ยาวส่ำใดออกมือละคืบพุ่นละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ที่มารับชมรับฟัง ช่องสาวหนองคายพาเลาะ โดยดีเสมอมา ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีมีชัยเป็นแก่ของพี่น้องสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คน ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับชมวิวไปนำครับ